สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับ วันนี้พามาชมรถเก๋งไซส์ใหญ่นะครับ สไตล์ผู้บริหารอีกแล้วนะครับผม นะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยมากนะครับ ใหม่ทั้งภายนอกทั้งภายในเลยนะครับ นี่นะครับ ใครหารถเก๋งไซส์ใหญ่ไว้ใช้งานอยู่นะครับผม นะครับ จอดไปใช้งานวิ่งงานส่วนตัวหรือว่านะครับวิ่งรับส่งผู้โดยสารผู้โดยสารนะครับ ดัดแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะจัดได้เลยนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า นะครับ สวยมากสวยจริงๆนะครับ Camry คันนี้นะครับ สีสวยสดนะครับ เงางามนะครับ อุปกรณ์ตัวรถสวยใหม่ทั้งหมดนะครับผมนะครับ ใครหาอยู่ใครสนใจนะครับ รับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจชอบใจนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ โอนจองล็อกรถนะครับ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ มาดูดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันนะครับ นี่ครับเลนไฟหน้า นะครับ สวยๆนะครับ โคมไฟโปรเจคเตอร์ นะครับ ใสๆเลยนะครับ ด้านล่างจะเป็นไฟ daylight นะครับ เรียงเป็นเม็ดตรงนี้นะครับ ผมนะสี่เม็ดนะครับ นี่ครับ หน้ากระจังโครเมียมครับ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนตัวคิ้วโครเมียมฝากระโปรงหน้านะครับ นี่ครับ หน้ากระจังเงาๆนะครับคราบพริกเกลือไม่มีขึ้น นะครับ ใสๆเลยตัวนี้นะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ร่องรอยไม่มี นะครับ เลนไฟหน้าฝั่งซ้ายดูครับ นี่ครับ ไฟไม่หมองไม่ขุ่นนะครับ ผมนะลูกค้าไม่มีคราบละอองน้ำด้านในนะครับ นะครับร่องไฟต่างๆนะครับ แนบชิดสนิททั้งหมดนะครับผม นะครับกันชนหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับสองจุดซ้ายขวา นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ของแท้ทั้งหมด นะครับ นี่ดูตัวช่องลมครับ สวยๆเลยนะครับ มีขอบคิ้วโครเมียมนะครับ ตัดขอบให้ด้วยนะครับ เรียบหรูดูแพงเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เจ้าของส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ผม <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่เจ้าของจะนั่งเบาะหลังนะครับ นี่ครับฝากระโปรงหน้าดูครับเหลี่ยมสันต่างๆนะครับ เส้นสาย นะครับ ชัดสวยคมหมดเลยนะครับ ร่องรอยที่ฝากระโปรงหน้าไม่มีครับลูกค้า นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่าย นะครับ สีเงาฉ่ำสวย นะครับ นี่ดูครับผมนะ ด้านข้างตัวรถ นี่ครับ สีเสมอกันหมดเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะครับ สีเดิมไม่มีกลับไม่มีกอครับ นะครับ ชัดๆนะครับ รอยต่อตัวชนไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ บังโคลนหน้านะครับนี่เหลี่ยมสันสวยๆนะครับ รอยบุบรอยยิ้มไม่มี นะครับ สัญลักษณ์โลโก้นะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนะตัวนี้ ขออภัยครับผมนะครับ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมนะนี่นะครับโครเมียมสวยๆเลยนะครับล้อแม็กนะครับแท้เดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับตัวนี้ นะครับแม็กสวยเลยแม็กอัลลอยนะครับ สิบหก นิ้ว นะครับจับคู่กับยาง Bridgestone นะครับคันนี้ได้ยางปี สองพัน เท่าไหร่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับดอกยางเหลือๆใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่ครับแก้มยางไม่มีแตกลายงานะครับ วิ่งใช้งานต่อได้ กระโดดซุ้มล้อด้านในดูครับ นี่ครับแท้เดิมหมดครับไม่มีข้อตัดทำสีนะครับรวมถึงตัวช่วงล่างนะครับเดิมหมดเลยนะครับตัวรถไม่มีปลอดเสียนะครับเช็คประวัติตัวรถได้ทั้งหมดนะครับบันไดข้างนะครับของแท้ติดรถ นะครับนี่ไม่มีรอยบุบรอยอ้านะครับผมนะแนบชิดสนิทเลย นะครับเนื้อสีผิวพรรณประตูดูครับ นี่เงาเงาฉ่ำๆเส้นสายคมๆนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับมีให้ครบหมดเลย นะครับถัดมาด้านข้างนะครับกระจกนะครับติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับถ้ามองจากตรงนี้นะครับน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับไม่มืดไม่ใสนะครับกำลังดี นะครับตามขอบกระจกขอบคิ้วรางน้ำต่างๆนะครับเป็นโครเมียมทั้งหมด นะครับ นี่ดูได้เลยครับผมนะสภาพสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในกัน นี่ดูครับตรงๆเลยนะครับไม่ดุ้งไม่งอครับนะครับคิ้วรีดน้ำ นะครับภายในบอกเลยว่าใหม่มากใหม่จริงๆนะครับรถสีสวยด้วย นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ นะครับเบาะสีสวยมากนะครับ นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับตะเข็บปีกเบาะต่างๆนะครับไม่มีแตก นี่ครับดูชัดๆนะครับในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีแบบว่าเข้มๆหน่อยนะครับนี่นี่นี่สีนี้สีจริงเลยนะครับสีแบบนี้เลย นี่ครับ นะครับเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผม นะครับ ภายในตัวรถนะครับดูครับผมนะตกแต่งด้วยลายไม้ต่างๆนะครับสภาพดีมากนะครับสวยจริงๆนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับด้านบนเป็นลายไม้นะครับพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลย นะครับมาพร้อมกับตัว cruise control นะครับล็อกความเร็วนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้กัน นะครับคันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะครับ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆนะครับเครื่องยนต์ฟิตเชื่องเดียวติดนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับไฟสีฟ้านะครับผมนะแคมรี่นะครับคันนี้ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ขออภัยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเฉลี่ยต่อปีแล้วถือว่าใช้น้อยเลยนะครับผมนะครับไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับเช็คประวัติได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะเครื่องยนต์ดูครับ นี่ครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับผมนะตัวนี้นะครับเครื่องเดิมทุกอย่างครับผมไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับในส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับผมนะครับนี่ดูครับใหม่มากนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับแอร์ออโต้นะครับผมนะตัวนี้นะครับมีหน้าจอดิจิตอลให้นะครับนะครับในส่วนของตัว แผงเกียร์ดูครับเป็นคอนโซลลายไม้นะครับ สวยมากนะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะครับผมนะตรงนี้นะครับหัวเกียร์แผงเกียร์ต่างๆนะครับผมนะสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ wireless charge นะครับผมนะตรงนี้มีให้ครบทั้งหมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเก๊ะกลางใหญ่ๆนะครับเก็บของได้เยอะเลยนะครับตัวนี้ ใช้งานได้ครับนะครับในส่วนของตัวนะครับ คอนโซลหน้า นี่ดูครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผมเนียนกริบเลยนะครับดำๆใหม่ๆนะครับดูครับไล่มาช่ององค์ช่องแอร์ต่างๆระบบ บี เอส เอ็ม นะครับแจ้งเตือนที่กระจกด้านข้างเวลามีรถมาด้านข้างนะครับผมนะนี่มีให้ครบทั้งหมดนะครับระบบเซนทรงเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมนะไม่ใช้ก็กดปิดได้นะครับผมนะตัวนี้ นะครับสวยๆนะครับเอกสารตัวรถนี่ดูครับ Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด นะครับเลขไมล์แสนห้านะครับคันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับผม นะครับ ในส่วนตัวฝ้าเพดานดูครับดูเพดานกัน นะครับเอี่ยมมากนะครับสะอาดเลย นะครับรอยยันรอยเจิมนะครับคราบสกปรกไม่มีเลยนะครับผมนะสวยมากใหม่ๆนะครับระบบไฟติดครบ นะครับผมตัวนี้นะในส่วนตัวที่บังแดดนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับมาพร้อมกระจกพร้อมไฟนะครับแต่งหน้าแบบนี้เลยนะครับมีให้คู่หน้าครับผมนะฝั่งคนขับก็มีให้เช่นกันนะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับผมตัวนี้ นะครับครบครบคุ้มๆนะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับโทรจองรถรถกันได้เลยนะครับโทรมาศูนย์ เก้า สองนะครับเจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับผม นี่ดูครับแผงประตูนะครับใหม่กริป นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเซตของตัวเบาะนะครับผมนะชอบระดับไหนนะครับก็กดเซตเอาไว้ได้เลยนะครับผม นะครับใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับสครับเพจนะครับบันไดดูครับนี่ถุงพลาสติกกันรอยไม่แกะออกเลยนะครับผมนะใหม่กริป นะครับโครงสร้างนะครับเสากลางด้านในนะครับ ไม่มีรอยต่อการทำสีหัวน็อตไม่ถอดไม่แกะ นะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่าง นี่ดูครับชัดๆนะครับ สลักกรประตูดูครับใสๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับใหม่มากนะครับแคมรี่คันนี้ นะครับหนีให้ดูครับผมนะเส้นสายประตูนะครับชัดมากนะครับคมๆนะครับเนื้อสีผิวพรรณต่างๆนะครับสวยเสมอกันทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องผู้โดยสารกันนะครับด้านหลัง นี่ครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังดูครับผมนะเบาะให้ดูเบาะกันเลย นะครับเบาะใหม่มากนะครับ ดูครับเนียนกริบเลยนะครับไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับน่าสนใจน่าใช้งานเลยนะครับสำหรับ Camry นะครับแอร์ด้านหลังมีให้ครบนะครับไม่ร้อนแน่นอนนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะครับผมตัวนี้ นี่ครับ พยงพยางมีให้ครบนะครับพร้อมไฟอ่านหนังสือนะครับสำหรับผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนะครับผมนั่นนี่ นะครับครบครบคุ้มคุ้มนะครับผมเหลี่ยมสันขอบบังโคลนด้านในนะครับไม่มีรอยต่อการทำสีนะครับมารูปดูได้เลยนะครับไม่มีรองสีแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับสวัสดีครับภายในใหม่มากนะครับผมนะบอกเลยว่าใหม่จริงนะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของตัวด้านข้างแผงประตูนะครับผมนะก็จะมีนี่ครับม่านบังแดดนะครับยกขึ้นมาติดแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับ ใหม่เอี่ยมครับผมนะ นะครับร่องรอยนะครับคราบสกปรกไม่มีนะครับล้อแม็กหลังขวานะครับสภาพสวย นะครับรอยเบียดรอยดุ้งรอยครูดไม่มีครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับสีนะครับเสมอกันทั้งหมดนะครับรอยต่อตัวชนนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผม นะครับในส่วนตัวด้านท้ายตัวรถดูครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดเลยนะครับไม่มีกล้องไม่เป็นไรนะครับมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผมนะตัวนี้นะครับกล้องอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมนะพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นครับ นู่นนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวให้เอียงให้ดูด้านข้างแล้วกันนะครับผมน่าจะเห็นชัดอยู่ นะครับนี่กันชนท้ายนะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับเหลี่ยมสันชัดคมสวยหมดนะครับไฟท้ายนะครับใหม่ๆ นะครับไม่มีน้ำขังไม่มีรอยแตกนะครับคิ้วฝาท้ายโครเมียม นี่ครับสัญลักษณ์ฝาท้ายมาครบหมดนะครับ นี่รหัส สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ดูครับผมเดี๋ยวเปิดท้ายชมนะครับ นะครับในสองตัวห้องเก็บสัมภาระดูครับ นี่ครับกว้างมากใหญ่มากนะครับใส่กระเป๋าได้ สามสี่ ใบได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผมในส่วนของตัวนะครับอุปกรณ์ตัวรถนะครับแม่แรง นะครับมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับแม่แรงประแจถอดล้อนะครับล้อไหลล้อเป็นล้อแม็กนะครับผมนะตัวนี้ นี่ครับพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับใหม่ๆเลยนะครับแผงใต้แผงตั้งท้ายนะครับ นี่ดูครับ เดิมหมดครับนะครับไม่มีข้อดำสีนะครับพื้นสียางอะไหล่นะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับ นี่ครับขอบรางน้ำจุดเป็นอาร์คนะครับเดิมหมด นะครับไม่มีข้อทำสี นะครับเนียนกริปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูน็อตบานพับฝาท้าย นี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ครับผม นะครับไม่มีรอยขัดรอยถอนเลยนะครับ เนียนมากสวยใหม่นะครับผมนะฉนวนกันความร้อนอ่ะแผงปิดฝาท้ายนะครับผมขออภัยครับ นี่ครับผมนะไม่มีรอยขาดคราบสกปรกไม่มีเลย นะครับน็อตฝั่งขวาดูครับ นะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับผมนะพอดีมันอยู่ด้านในหน่อยนะครับผม นะครับซีลตะเข็บฝาท้ายต่างๆนะครับสวยเดิมทั้งหมด นี่ดูครับชัดๆนะครับผมดูในคลิปไม่ชัดเจนนะครับผมนะมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับผมนะลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายของตัวรถ นะครับเนื้อสีผิวพรรณต่างๆนะครับดู นะครับเสมอกันหมดนะครับเงาเงาเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กสวยทั้งทั้งสี่ล้อนะครับ ดูครับแล้วเปิดฝั่งนี้ให้ดูครับ นี่นะครับแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับมีม่านให้เหมือนกันนะครับผมนะตัวนี้นี่ยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมนะห้องผู้โดยสารดูครับ ฝั่งนี้ดูครับใหม่เหมือนกันทั้งหมด ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะสครับเพจบันไดสวยๆนะครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนด้านในดูครับ นี่เนียนกริปนะครับผม นะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองนะครับลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับได้แคมรี่รถเก๋งไซส์ใหญ่ใช้งานเลยนะครับโครงสร้างดูครับ น็อตยึดบานพับประตูหน้าฝั่งซ้าย นะครับเดิมทั้งหมด นะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับผม นี่ครับฉลากคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับแผ่นเพจ นะครับเลขตัวถังนะครับเอาไปเช็คประวัติตัวรถกันได้เลย นะครับตรงนี้ นะครับเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านนะครับเช็คประวัติตัวรถได้เลยนะครับตรวจเช็คตรวจเจอประวัติเสียนะครับหลังจากซื้อรถไปแล้วนะครับผมนะครับบริษัทยินดีรับซื้อคืนนะครับคืนเงินเต็มจำนวนให้เลยนะครับผมนะไม่ต้องห่วงครับผมมี warranty ให้นะครับผมลูกค้านะครับขับรถใช้งานนะครับด้วยความสบายใจนะครับไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนนะครับแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีทั่วประเทศให้ด้วยนะครับผมสำหรับซื้อรถที่สนุกคานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผมไปครับ นี่มาครับมาดูห้องเครื่องกัน นะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องดูครับ เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับวันนั้นตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมทั้งหมดครับผมลูกค้านะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมนะแรงแน่นอน นะครับห้องเครื่องดูครับเนียนกริบเลยนะครับไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นครับผมนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับ นี่ดูครับผมนะชัดๆนะครับจุด mark สีแต้มสีโรงงานนะครับผมนะยังอยู่ยังมีให้เห็นนะครับ ดูครับหม้อกรองลูกใหญ่ๆนะครับขายึดแน่นๆไม่มีแตกหักนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะครับดูตามแมวได้เลยนี่ นะครับพร้อมใช้งาน นะครับผม นะครับฐานแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับไม่มีรอยผุรอยสนิมนะครับรวมถึงตัวคัสซีตัวรถ นะครับไม่มีผุ นี่ดูครับผมนะชุดสีกระลงกระโหลกซุ้มล้อต่างๆนะครับสวยเดิม นะครับเบ้าโช้คหน้าฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับ ดูครับผมจุดเบสอาร์คนะครับเดิมหมดเลย นะครับเบ้าโช้คหัวน็อตสวยๆดูครับไม่เป็นสนิม นะครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับไม่มีรอยถอด นะครับทั้งภายนอกภายในครับเดิมทั้งหมด นี่ดูได้เลยครับผมนะตัวนี้ นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ Camry สองจุดศูนย์ G คันนี้นะครับผม นะครับพลาสติกปิดคานบนหม้อน้ำนะครับนี่ นะครับสภาพใหม่ๆนะครับไม่เคยถอดเคาะทำสีนะครับในส่วนตัวคานหม้อน้ำนะครับขายึดไฟหน้านะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมนี่ดู นะครับชุดคัสซีหน้าฝั่งขวานะครับเบ้ากระโดดซุ้มล้อต่างๆนะครับสีเดิมทั้งหมดนะครับนี่เบ้าโช้ค นะครับฝั่งขวาสวยเหมือนกันเลยนะครับ หัวน็อตไม่เป็นสนิมนะครับหัวน็อตบรรพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวา นะครับไม่มีรอยถอดฝากระโปรงหน้าของแท้ นะครับแท้เดิมโตต้าทั้งหมดครับผมนะซีลเดิมทั้งหมดเลย นะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะลูกค้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับมาลองนั่งลองขับดูก่อนได้เลย นะครับฉลากคำเตือนอยู่ครบนะครับระบบเปิดฝากระโปรงจะเป็นโช้คอัพนะครับผมนะตัวนี้ นะครับใช้งานได้ปกติโช้คไม่เสียโช้คไม่ตายครับ นะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับติดต่อจองรถกันได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์อยู่นะครับผมนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับร้านสนุกคาถนนร่มเกล้านะครับ นี่ครับรถที่นำมาโชว์นะครับเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับเรามีสำนักงานใหญ่นะครับผมนะมีสต็อกรถนะครับเดินเลือกทั้งวันรับรองว่าไม่หมดนะครับนี่ครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นบิ๊กซีนะครับฝั่งตรงนู้นจะเป็นนะครับมหาลัยมอเกษมบัณฑิตนะครับผมมาได้เลยทุกวันนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Camry คันนี้นะครับผมนะ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สิบแปด ไมล์แสนห้า นะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ นะครับสวยใหม่ตรงปกเหมือนที่รีวิวแน่นอนนะครับไม่มีจกตารับประกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ